Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ครับสวัสดีทุกท่านครับผมนายแพทย์ดนัย เจียรกูลครับ ตำแหน่งล่าสุดก็คือรักษาการผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคและผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่10จังหวัดอุบลราชธานีผมเป็นคนอุบลครับ <coughs> สมัยเด็กๆเนี่ยผมรู้จักสคร10ในนามของ อนามัย7อุบลราชธานีนะครับสมัยนั้นเนี่ย อนามัย7เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดี นะในด้านการรักษาโรคที่เป็นปัญหาของท้องถิ่น พอได้เข้ามา <coughs> บริหารที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่10แล้วก็ มีความรู้สึกว่า ในส่วนของภาคประชาชน จะยังไม่ทราบว่าสคร10คืออะไรอยู่ตรงไหนทำงานประเภทไหน นะครับ เราก็มีแนวคิดว่าเราอยากจะบริหารสคร10ให้มีชื่อเสียง เช่นอนามัย7ในอดีตนะครับก็เลยได้มีการพูดคุยกันในส่วนของคณะกรรมการบริหาร นะครับแล้วก็คณะเจ้าที่ของเราทุกท่าน นะครับแล้วก็ออกเป็นนโยบายที่สำคัญเป็นกลยุทธ์หลักที่ใช้ในการบริหารสคร10นะครับโดยมี สโลแกนในการทำงานร่วมกันดังนี้ครับชี้เป้า เฝ้าดู รู้การเคลื่อนไหว ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
นี่คือนโยบายของนายแพทย์ดนัย เจียรกูล ผู้นำองค์กรคนใหม่ที่เข้ามาขับเคลื่อนสคร10 อุบลเมื่อปี 2560 จากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่ท่านก้าวเข้าสู่กรมควบคุมโรค ท่านได้อุทิศตนด้วยความมุ่งมั่น เสียสละผนึกกำลังของคนในหน่วยงาน สร้างความน่าเชื่อถือให้แก่เครือข่าย เร่งรัดขับเคลื่อนการดำเนินงานจนเกิดผลงานเชิงประจักษ์ในการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งรัดกวาดล้างโรควัณโรคน็อกทีบี ยกระดับระบบ EOC ในการเฝ้าระวังควบคุมโรคอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินงานตอบโต้ภาวะฉุกเฉินสาธารณสุขในพื้นที่ อาทิ วิกฤตน้ำท่วมในปี 2562 พัฒนาสมรรถนะด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ให้มีความพร้อมรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อประชาชน สคร.10 ได้สนับสนุนการตรวจค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก ACF กว่า 100,000 คน เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์สอบสวนโรค และสนับสนุนอุปกรณ์เวชภัณฑ์แก่พื้นที่ ขับเคลื่อนการป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ที่เป็นปัญหาสุขภาพของคนอีสาน ให้เป็นวาระสุขภาพเร่งด่วนในพื้นที่ โดยมีเป้าหมายให้ทุกอำเภอสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลอย่างน้อย1แห่ง เพื่อตัดวงจรของพยาธิใบไม้ตับ และสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้แก่ประชาชนให้เกิดพฤติกรรมที่ถูกต้อง โดยมีเทคนิคการสื่อสารที่เข้าใจง่าย ตรงตามกลุ่มเป้าหมายได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ นอกจากภารกิจด้านการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพแล้ว ท่านยังส่งเสริมสนับสนุนความก้าวหน้าในสายอาชีพ ให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมภายในองค์กร สร้างการมีส่วนร่วมของบุคลากร ขับเคลื่อนกิจกรรม 5 ส ปรับปรุงสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ ให้เป็นสถานที่น่าอยู่น่าทำงาน สร้างคนสร้างงานสร้างสุข คนสำราญงานสำเร็จ งานได้ผลคนมีความสุข นำไปสู่รางวัลองค์กรแห่งความสุข กรมควบคุมโรค ปีงบประมาณ 2564 นอกจากเรื่องงานที่ท่านมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้ว ยังมีอีกหลายด้านที่ท่านเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตัว ทั้งเรื่องการเคารพผู้ใหญ่และให้เกียรติผู้ใต้บังคับบัญชา สามารถเข้าถึงพบปะพูดคุยให้คำปรึกษา สอนงานหลักบริหารให้ผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเป็นกันเอง เช่น หัวหน้างานต้องกล้าตัดสินใจ โดยมีข้อมูลสนับสนุน ไม่ต้องกลัวการตัดสินใจผิด ใช้หลักเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขในการจัดการป้องกันควบคุมโรค คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก สิ่งหนึ่งที่ท่านพูดและกำชับเสมอเมื่อมีโอกาส ว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องหมั่นดูแลทุกครั้งเมื่อมีโอกาส ทำให้เป็นนิสัย และทุกๆวันท่านต้องออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเดิน วิ่ง หรือเล่นกีฬา ถือเป็นกิจวัตรในการดูแลสุขภาพของตนเอง การทำนุบำรุงศาสนา เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท่านสนับสนุนให้เกิดภายในองค์กรเป็นประจำ ทั้งการตักบาตร การถวายผ้าอาบน้ำฝน การสวดมนต์ และเชิญชวนให้ทุกคนเข้าวัดทำบุญเมื่อมีโอกาสเป็นประจำ ความสำเร็จในทุกๆด้านจะเกิดขึ้นได้ยาก หากจุดเริ่มต้นคือครอบครัวยังไม่มีความพร้อม ท่านเป็นคนที่ใส่ใจและให้ความสำคัญในการดูแลครอบครัวเป็นอย่างสูง ดูแลบุพการี ส่งเสริมบุตรและบำรุงคู่ครอง เพื่อสร้างครอบครัวให้อบอุ่น เป็นจุดเริ่มต้นสู่สังคมที่ดีต่อไป นายสนทัศน์สุธาธรรม ตำแหน่งพนักงานธุรการระดับส.4 เกิดเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2505 บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2539 ตลอดการรับราชการมา 26 ปี การทำงานผ่านเรื่องราวบททดสอบชีวิตราชการ ทั้งการงาน ผู้คน และการเปลี่ยนแปลงขององค์กร ผ่านร้อนผ่านหนาวจนถึงวันนี้โดยมีคติประจำใจที่ถือปฏิบัติมาตลอดอายุราชการคือ อย่าสร้างปัญหาให้กับใคร ความภาคภูมิใจตลอดชีวิตการรับราชการ ท่านมีความตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ มีความรับผิดชอบสูง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมีจิตอาสาใจบริการช่วยเหลือผู้อื่น มี service mind จนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน และยังได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเป็นคนดีศรีสครปี 2553 รางวัลคนดีศรีกรมควบคุมโรคปี 2554 และรางวัลคนดีศรีสาธารณสุขปี 2554 นอกเหนือจากรางวัลเชิดชูเกียรติที่ได้รับแล้ว ท่านยังมีบุคลิกภาพและความสามารถพิเศษที่โดดเด่น เป็นผู้ที่มีนิสัยร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส กล้าแสดงออกและร้องเพลงได้ไพเราะสร้างความสุขสนุกสนาน และเสียงหัวเราะให้คนรอบข้างอยู่เสมอ รวมทั้งเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตา มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน โดยมีวลีเด็ดประจำตัวคือ ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ยินดีครับ ทั้งยังเป็นพี่เป็นน้าที่คอยให้คำแนะนำ เป็นที่ปรึกษาที่ดี และคอยสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานให้กับน้องๆอยู่เสมอโดยมักจะสอนน้องๆว่า ทุกครั้งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นงานที่เราถนัดหรือไม่ งานเล็กหรืองานใหญ่ก็ตาม จงเข้าไปทำเถอะครับ งานหนักไม่เคยฆ่าคน เรียนรู้ให้เกิดประสบการณ์ และพร้อมที่จะสร้างกำลังใจทำให้เราสู้กับงานต่อไป นายธีรพงษ์เชื้อคนแข็ง ตำแหน่งพนักงานปฏิบัติการชันสูตรโรคส2เริ่มรับราชการเมื่อปี 2525 ในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว ตรวจรักษาเชื้อมาลาเรีย ที่มาลาเรียคลินิกบ้านสารแว้ ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ในปี 2530 บรรจุลูกจ้างประจำ ตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้าน ที่หน่วยมาลาเรียที่ 33 จังหวัดสกลนคร ประจำที่มาลาเรียคลินิกบ้านสารแว้ ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร และในปี 2555 ตำแหน่งพนักงานปฏิบัติการชันสูตรโรคส2 ปฏิบัติงานที่มาลาเรียคลินิกบ้านสารแว้ ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารจนถึงปัจจุบัน ด้านการทำงานท่านมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความตั้งใจมุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างเต็มที่ มีความสามารถหลายด้าน โดยเฉพาะการควบคุมมาลาเรียในพื้นที่ และความเชี่ยวชาญในการตรวจหาเชื้อมาลาเรียในเลือดด้วยกล้องจุลทรรศน์ ที่มีความถูกต้องแม่นยำ ทำให้ผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างรวดเร็ว ลดความรุนแรงของผู้ป่วย ลดการแพร่ระบาดในพื้นที่ บุคลิกของท่านเป็นคนเรียบง่าย อัธยาศัยดี เป็นมิตรกับทุกคน มีน้ำใจที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ในทุกๆเช้าที่มาทำงาน จะชอบมีของติดไม้ติดมือมาฝากน้องๆในที่ทำงานเสมอ เป็นพี่เป็นน้องกับผู้ร่วมงาน มองประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ถือเป็นแบบอย่างที่ดี ทำให้น้องๆทุกคนอยากร่วมงานด้วย ทั้งยังเป็นที่รัก และได้รับความไว้วางใจ ทุกคนจะชอบพูดคุยและปรึกษาเมื่อมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็ตาม เพราะเป็นผู้รับฟังและให้คำแนะนำที่ดี จึงเป็นที่รักและเคารพของเพื่อนร่วมงานและมิตรสหายเสมอมา นายประยุทธ์วงศา ตำแหน่งพนักงานห้องปฏิบัติการส3 เข้ารับราชการตั้งแต่ปีงบประมาณ 2530 ที่ส่วนมาลาเรียที่ 2 อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปีงบประมาณ 2537 ได้อาสาไปปฏิบัติงานที่มาลาเรียคลินิกบ้านดงนา อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี จากภารกิจหลักในการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก และตรวจรักษาผู้ป่วยมาลาเรียในพื้นที่เสี่ยงสูง ในถิ่นทุรกันดารตามหมู่บ้านพื้นที่ชายแดน ที่มีผู้ป่วยทั้งคนไทยและคนต่างชาติ การทำงานด้วยความยากลำบากของการเดินทาง ความพร้อมของเครื่องไม้เครื่องมือ คืออุปสรรคในการดำเนินงาน เพื่อหยุดยั้งโรคที่เป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ สร้างความพึงพอใจให้คนในชุมชน จนกลายเป็นลูกหลาน ญาติมิตรของประชาชนในพื้นที่นั้น สู่ความรู้ความเชี่ยวชาญการตรวจรักษามาลาเรีย จนเป็นที่ยอมรับ และได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรในการตรวจหาเชื้อมาลาเรียด้วยกล้องจุลทรรศน์ ทั้งเทคนิคฟิล์มหนาและฟิล์มบาง ในเขตพื้นที่รับผิดชอบอยู่บ่อยครั้ง เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทุกแห่งที่ไปปฏิบัติงาน เพราะเป็นคนอัธยาศัยดี สร้างความเป็นพี่น้องให้แก่ผู้มารับบริการสำหรับเพื่อนร่วมงาน คุณประยุทธ์จะมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมงาน โดยเป็นตัวอย่างให้น้องๆ เคารพผู้บังคับบัญชา ช่วยเหลืองาน สอนงาน ให้แก่รุ่นน้อง ทั้งทางทฤษฎีและถ่ายทอดประสบการณ์ที่ได้สะสมมา ให้มีความชำนาญในการปฏิบัติหน้าที่ บุคลิกส่วนตัวของท่านเป็นคนสุภาพอ่อนโยน มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเป็นพี่เป็นน้อง ประนีประนอม ไม่ชอบความขัดแย้ง และชอบทำอาหารให้น้องๆได้ทานร่วมกัน เพื่อให้ได้ใกล้ชิด สนิทสนม พูดคุยเกิดความสามัคคี และยังชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ทั้งส่วนตัวและส่วนรวม จึงเป็นที่รักนับถือของน้องๆ และเพื่อนร่วมงานมาโดยตลอดนายสุภาพสินทาน ตำแหน่งพนักงานปฏิบัติการชันสูตรโรคระดับส2 รับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2539 ในตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้านที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงาน ด้านป้องกันควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงเรื่อยมา สะสมประสบการณ์การทำงานนานหลายปี จนทำให้เกิดความเชี่ยวชาญในการป้องกันควบคุมโรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจเลือดหาเชื้อ การรักษาผู้ป่วยมาลาเรีย จนประชาชนในพื้นที่ให้การยอมรับ และเชื่อถือในการรักษา จนถูกขนานนามว่าเป็นหมอยุงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นอกจากการค้นหารักษาผู้ป่วยในพื้นที่แล้ว พี่สุภาพสินทานยังหมั่นศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองตลอดมา ผ่านการอบรมจนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจกล้องจุลทรรศน์กรมควบคุมโรค สามารถตรวจยืนยันหาเชื้อมาลาเรีย ให้แก่หน่วยงานเครือข่ายได้อย่างชำนาญ เป็นที่น่าเชื่อถือแก่เครือข่าย ในพื้นที่รับผิดชอบตลอดมา บุคลิกภาพส่วนตัวเป็นผู้ฟังที่ดี พูดน้อย สุขุม ชอบทำงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่สูง มักได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างาน และเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่น่าเคารพต่อเพื่อนร่วมงาน นิสัยส่วนตัวเป็นอีกคนที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน รวมทั้งเพื่อนบ้าน ญาติพี่น้องอย่างสม่ำเสมอตลอดมา